ครับร้าน JJ Bike Shop วันนี้เราจะมารีวิวเบาะเด็ก PCX นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเด็กของ PCX ตรงรุ่น สามารถยัดใส่ได้เลยครับผม ใส่ได้กับ PCX ทุกปีนะ แน่น มุมองศาก็ระดับเบาะเราพอดีเลยครับ พอเด็กนั่งลงไปมันก็จะยิ่งแน่นขึ้นนะ ตัวนี้ทำมาเป็นหนังด้าน หนังด้านคือมันจะกันลื่นหน่อยพอเวลานั่งจะไม่ไหลไปด้านหน้าครับผม รับน้ำหนักได้เยอะไหม ก็ประมาณผู้หญิงตัวเล็กๆได้อยู่ 30-40 กิโลขึ้นไปนั่งได้ครับ แน่นตรงรุ่นเลยครับ สนใจติดต่อร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ